สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ยังคงพามาติดตามหัวหน้าจร๊ยครับจอมโหดเรา ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับวันนั้นออกไปทำงานด่วนไปขุดต้นทุเรียนเขา เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้กลับมาลอกนาเหมือนเดิมครับดูสภาพก่อน ก่อนจะเข้าไปหาหัวหน้า โอ้ ไอ้นี่มันหมอกหรืออะไรเนี่ย โอ้ จุดไฟสุมไฟ เผาหญ้าเผาไม้ครับ มันก็เลยโอ้โหควันแสบตาเลย วางกับดักหรือเปล่า เนี่ย ผมบอกแล้วไงว่าที่เนี่ยดินเยอะแยะบริเวณนี้ ขุดยันถึงสิ้นปีนี้ก็ไม่มีหมด โอ้สุมไฟ ไล่ยุงหรือไล่อะไรเนี่ย น่าจะไล่คนซะมากกว่า แค่ดูฝีมือดิ เสมอเลยเลย เนียนเลยฮะ ค่อยๆลากถอยออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปหาดีกว่า หกล้อยังไม่เห็นมาเลย เทไกลหรือไงก็ไม่รู้ แหมใช้ได้นะ ไอ้ตรงข้างคลองนี่เราลอกไม่ถึงนะจะทำเป็นถนนครับ กว้างประมาณ สามสี่ เมตรนี่แหละ ให้คนขี่ทาง คลองไปเรื่อยๆฮะ ไม่ใช่ลอกติดจนถึงคลองนะไม่ใช่นะ เว้นไว้ให้เป็นทางให้รถเข้า มานาได้ครับ อ่ะมาแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับถามหัวหน้า นี่ขนาด เทรอบหมู่บ้านนะยังไม่เข้าไปหมู่บ้านนะแกว่าอย่างนั้น โอ้เอ้ยเอ้ยอะไรมันดังอะ หิวจาระบีหรือเปล่าส้มเช้งอะ <laughs> บางหัวแกว่าอัดไม่ค่อยเข้าก็มีนะ แต่ถามว่าอัดไม่อัดแต่บางหัวอัดไม่ค่อยเข้ายังไม่ได้เปลี่ยนหัวอัดจาระบีเลยว่างั้น นี่ขนาดวิ่งรอบเส้นรอบหมู่บ้านครับ นั่งคุยกับหัวหน้าบอกว่า ยังไม่ทันเข้าในหมู่บ้านเลย วิ่งแต่เส้นนอกครับ แถวบ้าน แถวบ้านผมอ่ะ ดินแบบนี้มีเท่าไหร่ก็หมดครับขายดี แทบจะไม่ต้องวิ่งหางานเลย มันจะไปของมันโดยอัตโนมัติ คนเห็นคนก็โบกคนเห็นคนก็โบกถ้าดินแบบนี้นะ เออเออเอออิดอาร์ตแล้วนะ โอ้ลอกนาได้สวยงามมากเลย ทำให้สวยและทำได้นะหัวหน้าเนี่ย ขอให้บอก แต่งานชั่วโมงอ่ะบางทีบางเจ้าอ่ะเร่งแกอยากให้ได้ทำงานชั่วโมงชั่วโมง อยากให้ได้ชั่วโมงน้อยแกก็เลยทำเป็นรูปเป็นร่างพอฮะ แต่ถ้าให้มันสวยเลยอ่ะมันเสียเวลาหลายชั่วโมง จัดได้หมดแหละขอให้บอกหัวหน้าจร๊ยว่าจะเอาเนียนเนียบขนาดไหนถ้าคุณกล้าสู้ชั่วโมงนะ ทำได้หมดแหละ ต้องออกห่างๆครับผม ฝุ่นมันเยอะจริงๆ อยู่ใกล้ๆแน่นจมูก ดีนะปีนี้ยังไม่ทันโดนแกล้งอะ ธรรมดานี่เอาแล้ว เอาฝุ่นละโรยใส่ผมแล้ว ปีนี้ยังไม่โดนครับ อ่า วิ่งกันอยู่สองคันครับคันเหลืองอลามงานแท้นั่นแหนบหัก เปลี่ยนแหนบอยู่บริษัท วันนี้วันนี้เลยวิ่งสองคัน คันเดียวก็เคยตักมาแล้ว แล้วภาษาอะไรสองคันฮะ นี่ฮะเว้นทางไว้ให้ครับ จะไม่ ลอกจนถึง ปากคลองเลยนะ เว้นทางไว้ประมาณ สามถึงสี่ เมตรครับไว้สำหรับ ให้คนสัญจรเที่ยวเข้ามาในสวนในนานั้นในนากันครับ โอ้โหรกจริงๆครับดูดิพอได้ลอกได้ทำความสะอาดแล้ว มีคุณค่าขึ้นมาเลยที่ นี่ได้พื้นที่ทำนาเพิ่มขึ้น ไม่งั้นก็เป็นเนินอย่างเงี้ยไม่รู้ทำอะไรสักที อ่ะ อาร์ตแอดบัตรไกลเลย นี่แหละวิ่งสองคันครับ ไปเรื่อยๆเอา เผลอๆปีใหม่หลังปีใหม่ได้กลับมาที่นี่อีก ดินก็เยอะ คนเอาดินก็เยอะ โอ้โห ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยเกี่ยวข้าวเสร็จก็ มาลุยงานแมคโครต่อเลย ตอนเกี่ยวข้าวก็ถามนะ บอกว่ากว่าจะได้นอนตีสองตีสามตีสี่ก็มีบางคืนบางวันนะ เร่งรถมันเยอะชักช้าไม่ได้เดี๋ยวหมด เดี๋ยวมันจะหมดก่อน พยายาม สู้ฮะ ตีสามว่างั้นตีสามตีสี่ ตื่นเอาตื่นเอาประมาณหกเจ็ดโมงว่างั้นเจ็ดแปดโมงลุยต่อทุกวันครับตอนช่วงเกี่ยวข้าว โอ้โห อย่างนี้ต้องขยันเป่ากองเลยนะ ดูดดีจังเลยฮะ ทรายอย่างนี้ หน้าดินอย่างนี้แล้วก็ลมตีเข้าไปใน ตัวรถด้วยเนี่ยโอ้โห ต้องขยันเป่ากองเลยนะ แหมโรยโรย อ่ะพอ นี่ตักก่อนครับ จะไม่ลีลาจะไม่ชักช้า รถหกล้อมานี่ต้องรีบตักใส่ก่อนเลย แล้วค่อยมาแต่งเอาทีหลังนี่ขูดไล่ระดับตามมาทีหลังฮะ อ่าเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ จอดรอไป นะ เผลอๆนี่นะจะตักดินรอไว้ก่อนเลยเนี่ยเนี่ย นี่ ชูรออีกต่างหากเห็นไหมนี่คือสไตล์แก เนี่ย ถ้าได้ดูคลิปแกบ่อยๆจะเป็นอย่างนี้ตลอดแหละไม่เคยนะที่ว่าหกล้อจะมารอ มีแต่แม็คโครรอฮะนี่ชูอย่างนี้แหละ เตรียมพร้อมคุณมาคุณก็ถอยมาเลยตักใส่เลย อ่ะ วันนี้ผมก็พามาติดตามหัวหน้าจร๊ยครับ แกก็คงอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆแหละ เผลอๆจะสิ้นปีหรือเปล่าเอ๊ะเห็นแกพูดกับผมฟังว่าจะมีงานอีกตัวนะ ประมาณอีกวันสองวันนี่แหละ เดี๋ยวค่อยไปติดตามกันว่าไปทำงานอะไรครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ